สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมพบกับผม Mander Sim นะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วงของอ่า Mander Sim พาเล่าเรื่องนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องอาประสบการณ์การเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับผม เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วผมได้เดินทางกลับภูมิลำเนาโดยรถยนต์ส่วนตัวไปนะแต่ว่ารถยนต์ส่วนตัวนั้นมันไม่ใช่รถยนต์ส่วนตัวของผมแล้วก็ไม่ใช่ของครอบครัวของผมด้วย แต่เป็นรถยนต์ส่วนตัวของญาติสนิทของคุณแม่นะครับผมซึ่งจะเดินทางจากกรุงเทพนะครับผมไปยังจังหวัดศรีสะเกษเริ่มออกเดินทางไปประมาณเกือบเกือบสี่ทุ่มนะครับผม แต่พอมาถึงระหว่างทางผมเริ่มมีอาการคลื่นไส้เล็กน้อยนะครับน่าจะตั้งแต่เข้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็ผมก็เลยจิบน้ำอัดลมไปนะแต่ว่าผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆอาการคลื่นไส้ก็กลับมาเหมือนเดิมผมก็เลยจิบน้ำอัดลมไปเรื่อยๆไปจนหมดขวดเลยถึงแม้ว่าจะซื้อขวดใหม่แต่ก็ไม่ซื้อผมเกรงว่าจะเป็นเบาหวานแต่ที่ตามมาก็คือผมเริ่มมีอาการวิงเวียนศีรษะและยิ่งไปกว่านั้นก็คือผมมีอาการอาเจียน แต่โชคดีที่เข้าปั๊มน้ำมันเสียก่อนไม่อย่างนั้นก็ได้เหม็นกันทั้งคันแน่นอนผมก็เริ่มมั่นใจว่าถ้าหากว่ากลับกรุงเทพโดยรถยนต์ส่วนตัวไปเนี่ยก็ ก็จะมีอาการแบบนี้ซ้ำเดิมผมก็ตัดสินใจจะเดินทางกลับกรุงเทพด้วยรถไฟนะครับผม โดยปกติแล้วเนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบนั่งรถยนต์ส่วนตัวเมื่อเดินทางกลับภูมิลำเนานะ แต่ผมจะเดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยรถไฟอย่างเดียวซึ่งผมเป็นคนที่ชอบนั่งรถไฟไปอย่างมากนะครับเมื่อเดินทางกลับภูมิลำเนานั้นมาตั้งแต่ประมาณปี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นั้นตู้รถไฟที่ผมนั่งครั้งแรกในชีวิตนะครับผมก็คือรถชั้นสามแบบพัดลมนะแล้วก็ขบวนรถไฟที่ผมนั่งครั้งแรกนั้นก็คือขบวนรถเร็วนะต่อมาก็ผมก็ได้นั่งรถชั้นสองพัดลมนะต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะเปลี่ยนจากนั่งรถชั้นสามและรถนั่งชั้นสองพัดลมไปเป็นรถนั่งชั้นสองปรับอากาศทั้งแบบพ่วงและดีเซลรางนะครับแล้วก็ รถนอนปรับอากาศชั้นสองรุ่น ซี เอ็น อาร์ นะครับผมต่อมาในปี ส องพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ผมได้ทำการจองตั๋วรถไฟชั้นหนึ่งแบบเหมาห้องเลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ขบวนรถ ซี เอ็น อาร์ นั้นจะเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ หกสิบแปด นั้นก่อนที่จะงดให้บริการชั่วคราวนั้น เพราะว่ามาจากการแพร่ระบาดของโควิดนะตั้งแต่ผมนั่งรถไฟครั้งแรกมาจนถึงทุกวันนี้ก็ผมไม่มีอาการเมารถไฟเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะส่วนสองอันดับแรกที่ผมนั่งแล้วมีอาการเมารถนั้นก็คือรถยนต์ส่วนตัว อันดับที่สองก็คือรถตู้ระหว่างจังหวัด ผมก็เคยนั่งรถตู้ระหว่างจังหวัดนั้น ก็ผมนั่งครั้งแรกมาตั้งแต่ช่วงเทศกาลปีใหม่นั้นปี สองพันสิบเจ็ด นะเพียงแค่ครั้งครั้งเดียวนะ ผมก็นั่งรถตู้ไปปั๊บผมมีอาการเมารถเหมือนกัน แต่ไม่ถึงขั้นอาเจียนนะมีเพียงแค่อาการวิงเวียนศีรษะเท่านั้นนะส่วนยานพาหนะที่ผมนั่งแล้วไม่มีอาการเมารถเลยแม้แต่ครั้งเดียวนั้นก็คือรถไฟนะครับผมที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็จะมี รถทัวร์หรือรถโดยสารระหว่างจังหวัด แล้วก็เครื่องบินยานพาหนะทั้งสามอย่างเนี้ยที่ผมพูดไปก็รับได้นะครับผม ส่วนรถยนต์ส่วนตัวแล้วก็รถตู้โดยสารระหว่างจังหวัดสำหรับผมแล้วก็รับไม่ได้นะครับผม เพราะว่าถ้านั่งไปปั๊บก็จะมีอาการเมารถนะครับผมเช่นคลื่นไส้อาเจียนและวิงเวียนศีรษะ แต่ผมจะเป็นแบบนี้เฉพาะในช่วงระยะไกลเท่านั้นนะอันนี้ผมขอพูดก่อนนะครับผมอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับบางคนอาจจะเมารถคันนั้นคันนี้แล้วก็ไม่ได้เมารถคันนั้นคันนี้นะแต่สำหรับผมแล้วก็ผมจะมีอาการเมารถเฉพาะเมื่อผมนั่งรถยนต์ส่วนตัวหรือรถตู้โดยสารระหว่างจังหวัดนะอันนี้ผมขอพูดตรงๆเลยนะครับอย่าว่าผมนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะชอบนั่งรถยนต์ส่วนตัวหรือรถตู้โดยสารระหว่างจังหวัดก็ได้นะครับและนี่ก็คือเรื่องเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ในการเดินทางกลับภูมิลำเนาของผมนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดรูประฆังด้วยนะครับเมื่อผมอัปโหลดคลิปใหม่มาคลิปใหม่ก็จะมาแจ้งเตือนถึงคุณทันทีนะครับผมคลิปใหม่มาวันอาทิตย์นะครับผมยกเว้นวันหยุดราชการนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามใน TikTok ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากของผมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ